สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกับเก๋โตโต้คาค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เก๋จะพาทุกคนค่ะ มาชมกับรถจากแบรนด์นิสสันนะคะกับตัว Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก E รถปี สองพันสิบหก ค่ะ กระจังด้านหน้าจะเป็นกรอบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับช่องลมด้านในนะคะ สีเทาค่ะสำหรับในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นรูปแบบฮาโลเจนค่ะสำหรับในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กจากทางนิสสันขนาด สิบหก นิ้วค่ะกระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะที่จับประตูจะเป็นตัวโครเมียมค่ะในส่วนของด้านท้ายรถนะคะกระจกเป็นระบบไล่ฝ้านะคะมีกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะและสำหรับในส่วนของด้านท้ายภาพดีเลยค่ะพื้นที่กว้างสามารถเก็บของเก็บของอะไรต่างๆได้อย่างจุใจนะคะและนี่ก็คือรอบๆตัวรถกับตัว Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก E รถปี สองพันสิบหก ค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถนะคะกับเจ้า Nissan Sylphy คันนี้ค่ะ ด้านในจะเป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสภาพคือสวยมากนะคะรถถือได้ว่าดูแลรักษาดีมากค่ะ ตัวเบาะนะคะเบาะที่ได้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นเบาะทรงใหญ่รองรับสรีระของผู้นั่งและผู้ขับขี่ได้สะดวกสบายค่ะ และเบาะโซนด้านหลังต้องบอกเลยว่าดูดีไม่แพ้ด้านหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ ตรงกลางยังสามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนและเป็นที่วางแก้วได้อีกด้วยค่ะพวงมาลัยค่ะจะเป็นตัว multifunction นะคะปรับ volume ปรับโหมดต่างๆได้นะคะและด้านซ้ายมือจะเป็นเครื่องเล่น media ค่ะ ด้านล่างตัวแอร์นะคะจะเป็นแบบ manual ค่ะ ก็สามารถปรับทิศทางปรับระดับความแรงของลมนะคะเกียร์ออโต้ที่วางแก้วสองตำแหน่งแล้วก็จะมีช่องใส่ของอเนกประสงค์นะคะคันนี้จะได้แอร์แบ็กนะคะคู่หน้าและลำโพงค่ะหกตำแหน่งด้วยกันนะคะและนี่ก็คือออปชั่นด้านในตัวรถกับตัว Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก E รถปี สองพันสิบหก คันนี้ค่ะ มาดูกันอีกหนึ่งจุดนะคะกับตัวเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ สภาพเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถทุกคันของเราเนี่ยเราได้มีการคัดสภาพมาอย่างดีนะคะ เครื่องต้องเป็นแบบสภาพเดิมๆ เครื่องแห้งๆ เครื่องไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เกียร์ก็คือต้องไม่เคยโดนผ่าด้วย เพราะว่าถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักของตัวรถนะคะ ตัวนี้นอกจากเครื่องยนต์เกียร์สภาพเดิมๆแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นน็อตแต่ละจุดค่ะ สติกเกอร์จากโรงงานนะคะเม็ดอาร์ตแต่ละจุดคืออยู่สภาพเดิมๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ก็จะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจกับเจ้า Nissan Sylphy คันนี้นะคะ บอกเลยว่ามาพร้อมกับราคาตาแตกค่ะ เป็นราคาที่ถูกที่สุดนะคะ ในท้องตลาดรถยนต์ในกลุ่มรถคัสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คันนี้นะคะที่โตออโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถูกมากๆทุกคนค่ะ และที่สำคัญนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ และตอนนี้เรามีกับโปรนะคะขับฟรี เก้าสิบ วัน เครดิตดี ฟรีดาวน์ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และยังเลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เรายังมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปี โอ้โห ได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ ต้องรีบกิงกังติดต่อเข้ามาแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด หรือว่า ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ รวมไปถึงกับช่องทางติดต่อนะคะ ช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ไลน์ Instagram TikTok เว็บไซต์ และฝากกับช่อง YouTube ของเรากันด้วยนะคะ กับโตออโต้คาร์ Channel เข้าแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปรีวิวรถรุ่นต่างๆ รวมไปถึงกับการแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ กับเหล่ากูรูของเรานั่นเองค่ะ มีตุ๊กตาดุกดิกดุกดิกอีกแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้บอกเลยว่าถูกมากๆนะคะ ขึ้นชื่อว่าถูกที่สุดถูกตาแตกแบบนี้ ไม่อยากให้คุณพลาดค่ะ กับตัว Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก อี รถปี สองพันสิบหก ค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเก๋แล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ